สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการ British Open ปี 2024 นะครับ ซึ่งเป็นรายการจัดอันดับรายการที่ 4 นะครับณ The Centrum Center Home ประเทศอังกฤษนะครับ รูปแบบการแข่งขันจะเป็นการแข่งขันแบบจับฉลากประกบคู่นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ชิงเงินรางวัลรวม 502,000 ปอนด์นะครับ แชมป์ รายการนี้นะครับจะได้รับเงินรางวัล 100,000 ปอนด์นะครับ รองแชมป์จะได้รับเงินรางวัล 45,000 ปอนด์นะครับ ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับรับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์นะครับ แชมป์เก่ารายการนี้นะครับมาร์ควิลเลียมส์เอาชนะมาร์คเซลบี้ 10-7 เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ 140 แต้มนะครับเซลโกตง ผลแข่งรอบคัดเลือกนะครับ ประจำวันที่ 23 กันยายน 2567 มีดังนี้ครับ เริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะครับช่วงหัวค่ำนะครับลอรี่ทอนะครับพบกับแชมป์เก่ามาร์ควิลเลียมนะครับลอรี่ทอเอาชนะมาร์ควิลเลียมส์ 4-1 เฟรม กงเฉินจี้เอาชนะทอมฟอร์ด 4-3 เฟรม มาร์คอัลเลนเอาชนะแกลลี่วิลสัน 4-3 เฟรม แอรอนฮิลเอาชนะติงจุนฮุย 4-3 เฟรม ซ้ายปืนกลจัดทรัมป์เอาชนะโรเบิร์ตมิลกินส์ 4-1 เฟรม ไรอันเดย์เอาชนะหลุยส์ฮิงโคส 4-1 เฟรม จอห์นฮิกกินส์เอาชนะลอยมิวเออร์ 4-1 เฟรม ลูก้าเบรเซลเอาชนะโมฮัมหมัดซีฮับ 4-1 เฟรม ชอนเมอร์ฟี่เอาชนะเอียนเบิร์น 4-0 เฟรม บูซูเลเวสเอาชนะกัปตันอาลีคาเตอร์ 4-3 เฟรม เลียมเดวิสเอาชนะแบร์รี่ฮอว์กินส์ 4-1 เฟรม คาริมวิลสันเอาชนะจูเลียนเลเคลิฟ 4-0 เฟรม เลอิดอุสลาดเอาชนะควิกมนัสวินหรือควิกคิวเฮาส์ 4-2 เฟรม มาร์คเซลบี้เบียดเอาชนะผางจุนซู 4-3 เฟรม แจ็คโจนส์เอาชนะแซนเดอร์สันแลม 4-2 เฟรม จางอันดาเอาชนะจอร์แดนบราวน์ 4-2 เฟรม ต่อไปเป็นตารางแข่งรอบ 64 คนนะครับ แข่งขันระบบ 4 ใน 7 เฟรมนะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 16.00 น.เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็มี ศึกแห่งสายเลือดด้วยนะครับ ระหว่างโปรไทยชนกันเองนะครับ ก็คือเทพชยาอุ่นหนูนะครับ หรือ F1 นะครับ พบกับนพพลแสนคำนะครับ หรือหมูปากน้ำนะครับ มาครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่ 1 นะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันแต่เวลา 16.00 น.นะครับ หยวนซือจุนพบกับล็อบบี้วิลเลียมส์ มาไหหลงพบกับมาโกฟู กันดอตพบกับโจเยลง ซือเจฮุยพบกับยูเลียนบอยโก เฮริทาเฮียพบกับไซมอนแบทเวล กงเฉินจี้พบกับฉีซื่อ คริสเวกลินพบกับหูอี้เจ๋อ จิงโจ้มหาภัยนีโรเบสันพบกับคริสทอตเทน แอรอนฮิลพบกับมาร์คอัลเลน สแตนโมดี้พบกับไมเคิลโฮล เทพชยาอุ่นหนูพบกับนพพลแสนคำช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับ แอชลีย์คาร์ตี้พบกับหลงเฉอห่วง มาร์คเดวิสพบกับเซียวกัวตง แจ็คโจนส์พบกับอัลฟี่เบอร์เดน ไรอันเดย์พบกับจัดทรัมป์ เทียนเผยเฟยพบกับลูก้าเบลเซล เอเลียสเลเซอร์พบกับมาร์ตินโอโดเนล สตีเฟนแม็กควายพบกับเลียมเกรแฮม บูซิลิเวสพบกับสจวตบิงแฮม อย่าลืมติดตามชมและก็ให้กำลังใจโปรไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปจนจบ และพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ